วิเคราะห์บอลคาราบาวคัพ 2023 ถึง 24 รอบ 4 ทีมสุดท้ายนัด 2 ฟูแลมพบลิเวอร์พูลพร้อมคาด 11 ตัวจริงฟันธงผลแข่งช่องทางชมสด วิเคราะห์บอลคาราบาวคัพ 2023 ถึง 24 รอบ 4 ทีมสุดท้ายนัด 2 เจ้าสัวน้อยฟูแลมภายใต้การนำทีมมาโกซินวาผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสที่มีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนหงแดงลิเวอร์พูลที่มีชาวเยอรมนีกุมบังเหียน คู่นี้ฟาดแข้งวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 3 นาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดโดยเกมแรกที่พบกันลิเวอร์พูลชนะมาได้ก่อน 2-1 สำหรับแฟนบอลชาวไทยร่วมสัมผัสบรรยากาศระดับโลกกับคาราบาวฟูแลม มาโกซินวาเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสของฟูแลมยังไม่มีอาดามาตาโอเรที่เจ็บขณะที่คันวินบาสเซโฟเดบัลโลตูเรและอเล็กอีโวบีไปรับทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นโดยเกมนี้จะลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวางโตซินอดาราบิโอโย อิดริซาดิยอปยืนเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟเคนนีเตเต แอนโทนีโรบินสันรับหน้าที่ฟูลแบ็กขวาและซ้ายชูออปาลินยาทอมแคนนีคุมเกมกลางสนามแฮร์รี่วินสันผนึกกำลังอันเดรียสเปเรราวิลเลียนปั้นเกมรุกแดนหน้าวางหน้าทีมชาติเม็กซิโกยืนหน้าเป้า ลิเวอร์พูล หงแดงลิเวอร์พูลไม่มีแอนดรูโรเบิร์ตสันเทรนเล็กซานเดอร์อานนท์มิกาดโจเอลมาติปะติอาโกอันคันทาราที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่วาตารุเอนโดโมฮัมเหม็ดซาลาไปรับใช้ชาติ โดยเกมนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันจะ rotation นักเตะบางตำแหน่งแนวรับวางคอนแวดลีรับหน้าที่แบ็คขวาอิบราฮิมาโกนาเตยืนเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟโจโกเมสยืนเป็นแบ็คซ้ายไรอันผนึกกำลังข้อติดโจร ฮาวิเอเลียตคุมเกมกลางสนามแดนหน้าวางดาวินนูเยสที่เพิ่งกด2ตุงในเกมนัดล่าสุดผนึกกำลังลุยดีอาร์โคดีกับโปยืนเป็น3ประสานแดนหน้าทัศนะลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะมาได้ก่อน 2-1 กำความได้เปรียบพอสมควรทำให้บีบบังคับให้ฟูลแลมจะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกกดดันเข้าใส่เพื่อหวังแก้คืนได้ แต่ด้วยเจ้าสัวศักยภาพที่ยังเป็นรองหลายช่วงตัวจึงไม่ง่ายจะเจาะแนวรับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้แม้ว่าจะ rotation นักเตะบางรายก็ตามคาดว่าทั้งสองทีมจะเปิดเกมแลกกันทันทีที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดซึ่งรูปเกมจะออกมาสนุกคู่ขี้สูสีในช่วงแรกก่อนเล่นไปเล่นมาจะเป็นทางหงแดงที่คุมเกมเอาไว้ได้หมดก่อนจะอาศัยจังหวะเข้าที่เด็ดขาดของทั้งดาวินนูเยสโคดีกัปโปลุยดิอาซวมถึงแถว2อย่างไรอันข้อติดโจรก็พร้อมที่จะไล่ไก่เช่นกันเชื่อว่า หงแดงน่าจะไล่บทขยี้ย้ำแค้นไปได้อีกครั้ง ฟันธงลิเวอร์พูลย้ำแค้นฟูแลม 2-0